เราอ่ะไม่มีปัญหาที่ว่าคนประท้วงคนมีตกตามราคาไม่ได้เรื่องอะไรเนี่ยนะ
แล้วก็ทีเนี้ยถ้าสมมติว่ามันเกินอ่ะเราอาจจะตัดเอาไปทำสกู๊ปได้
คือหนูเดี๋ยวเรามาคุยเหมือนว่าพี่อยากให้หนูมาคุยคือหนึ่งพี่จะพูดกว้าง
มีทั้งไฟป่าด้วย แล้วก็มี ต้นบุหรี่มาตกริมทางเลยนะครับแต่
ได้ได้ได้ ของการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรนะคะ รวมอยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กับท่านเกษตรอำเภอนะคะหนองม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ เรามีการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ หรือว่าเอ๊ะนี่คือใครนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันสักนิดนึง
อันนี้เป็นแตงโม
อ่า
นี่เป็นป่าแตงโมใช่ฮะเป็นป่าแตงโมก็คือเป็นพืชอายุสั้นที่เราปลูกก่อนที่จะปลูกกล้วย
ค่ะ
เดี๋ยวสักระยะหนึ่งพอเก็บแตงโมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเอาก้าบคือเราอาศัยพึ่งพากันระหว่างแตงโมที่เขาว่าฉีดยาเยอะๆเนี่ยของเราไม่มีป่าหญ้า
ค่ะ
ซึ่งแมลงก็จะมากินหญ้าด้วย
อืม
เอาธรรมชาติที่พึ่งพาอาศัยกัน ถ้าเกิดว่าเรา ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแตงโมเนี่ยมันหวานอร่อยมาก
ค่ะ
พืชเขาก็รู้นะ
อืม
เขา
ไม่เผาแล้วไม่เผาแล้ว ผมแดงไม่เผาแล้วครับหมดแล้วครับ
ๆหมดแล้วหมดแล้วร่องรอยกัน
กล้วยเนี่ยต้องเอาไปซื้อใบอ้อยมาไว้ใต้ใส่ใต้ดินก่อน
ใช่ค่ะแล้วแบบแปดโมงอะค่ะแปดโมง
บนใบอ้อย
แปดโมงชาวบ้านเห็นไหม
ที่ใช้เป็นพวกสารชีวภาพค่ะ แล้วก็ไล่ในพืชอะค่ะ หนูไม่ได้ใช้ยาฆ่า
ที่อำเภอหนองม่วงนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขาค่ะ แล้วก็มีพื้นที่แปลงเกษตรเขียวชอุ่มเลยนะคะ เราก็คือมาอยู่กับท่านเกษตรนะคะ ประเด็นที่เราจะพูดคุย
เพราะทุกภาคส่วนให้ให้ส่วนร่วมนะคะให้ส่วนร่วม
กระท้อนใช่ไหมที่หัวหน้าบอก
เออเอาออกต่างหากแยกเลยกระท้อนไม่โฟกระท้อนอีกอันหนึ่ง
โอ้เหลือเยอะเลยนะคะเนี่ย
เยอะเลย ทั้งนั้นเลย ก็ในมาสี่
ให้ไปปีนต้นกระท้อนเลย
ทีมมาละขา
ใช่พี่เขาอยากได้มุมสูงจากต้นกระท้อนลงมาข้างล่างอ่ะ ใหญ่มาก กิ๊กขโมยเหรอ
ใช่ตูเดี๋ยวพี่ตัดลูกนี้
เย้
อันนี้ก็จะใส่แตงโมบ้างตอนแรกใช้ใส่แตงโม